สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง Sub Compact car เจ้าตลาดในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถที่กำลังอยู่ในความสนใจ และเป็นรถที่อยู่ในโฉมณปัจจุบัน แต่ในมุมมองของลุง มันคุ้มค่า น่าเล่น หรือน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search Carro Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Honda City 1.0 Turbo SV ขอขอบคุณคุณหมอกสมาชิกของทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว หากใครสนใจรถรุ่นนี้หาดูได้ตามโชว์รูม Honda ครับ City เป็นรถในกลุ่ม Sub Compact Car หรือว่า B segment ของทางค่าย Honda ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง โดยมีจุดเด่นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา สมรรถนะ คุณภาพ และความคุ้มค่า เปิดตัวครั้งแรกในปี 1981 และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงณปัจจุบัน มีทั้งหมด 7 เจนครับ เจนที่ 1 AA FV FA ในปี 1981 เจนที่ 2 GA ในปี 1986 เจนที่ 3 3A SX ในปี 1996 เจนที่ 4 GD GE ในปี 2002 เจนที่ 5 GM2 GM3 ในปี 2008 เจนที่ 6 GM4 5 6 7 9 ในปี 2014 และเจนที่ 7 GN ในปี 2019 ครับ ทั้ง 7 Generation มียอดขายรวมทั้งหมดมากกว่า 4.3 ล้านคันทั่วโลก สำหรับ City ในบ้านเราเริ่มต้นอย่างเป็นทางการก็คือตัวเจนที่ 3 รหัส 3A ครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นที่ลุงเคยรีวิวไว้แล้ว รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Honda City 1.0 Turbo SV ตอนที่มันเปิดตัวมันจะเป็นรุ่นรองท็อปครับ แต่ณปัจจุบันมีรุ่นไฮบริดออกมาแล้ว ตัวนี้เลยกลายเป็นรุ่นกลาง โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2019 จนถึงณปัจจุบัน และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2020 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างเบาครับ เลเบลจะมีอยู่แค่ 2 จุดครับที่ฝากระโปรง 1 และ 2 ครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพานที่ดูท่าทางจะถอดยาก ขนาด 1.0 ลิตร รหัส P10 3 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 12 วาล์ว VTEC Turbo Intercooler 122 แรงม้า แรงบิด 173 นิวตันเมตร เกียร์ CVT 7 สปีดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 7.7 วินาที top speed 203 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกหน้าเป็นดิสหลังเป็น drum พ่วงด้วย ABS EBD VSA และ HSA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 185 60 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 185 จนถึง 195 ครับ ปัจจุบันคันนี้ไปใส่ล้อของรุ่น RS ใส่ยางขนาด 185 55 16 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 135 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.2 ตันครับ ความสูงของตัวรถ 147 เซน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์มเราเรียก GN แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 40 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน E20 ได้ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ ออกจากศูนย์มีมาให้ 2 ดอก กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Honda ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ พับกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บาน ช่องใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซี และช่องเก็บของกระจุกกระจิกครับ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นหนังหุ้มครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง พนักพิงครับ แล้วก็ยกเบาะขึ้นลง ที่เปิดฝากระโปรงท้าย ที่พักเท้าทางด้านซ้ายมือจะเป็นแป้นพลาสติกขนาดใหญ่ครับ ช่องเสียบ OBD2 อยู่ทางด้านขวามือด้านในครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันและที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเก็บของกระจุกกระจิกครับ ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ เปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัว ปุ่ม Engine Start และช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงสปอร์ต หุ้มด้วยหนังครับ ขนาดเนี่ยจับกระชับมือดี ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตัวเดียวกับ Accord ครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นชุดควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอหลักครับ เพิ่มเสียงลดเสียงโหมดการใช้งาน รับสายโทรเข้าโทรออกสั่งงานด้วยเสียงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้ 4 จังหวะครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา ปรับได้ 4 ทิศทาง ขึ้น ลง เดินหน้า ถอยหลัง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบ ตรงกลางจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ trip A trip B consumption ตำแหน่งเกียร์และน้ำมัน ขวามือจะแสดงความเร็วครับ ไมล์ได้ถึง 220 แต่ไม่มีที่วัดอุณหภูมิมาให้ครับ แนะนำให้ติดเอง แดชบอร์ดและคอนโซลกลางตามสไตล์ของค่าย Honda ครับ ออกแบบมาได้ดูสวยงามลงตัวมาก การให้สีหรือธีมในการตกแต่งลุงก็ชอบครับ ฟังก์ชันหรือตำแหน่งของปุ่มชุดควบคุมต่างๆ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องครับ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ ยกเว้นบริเวณนี้กับตรงนี้ที่หุ้มด้วยหนัง ปรับความสว่างเรือนไมล์ trip A trip B และนาฬิกาครับ หน้าจอหลักจะมีขนาด 8 นิ้ว ตัวฟอนต์ก็อย่างที่เห็นครับ แล้วแต่ความชอบ มันก็อ่านเห็นได้ชัดดีในระดับหนึ่งครับ การทัชสกรีนทำได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่หวือหวา ลุงว่ามันก็ยังช้าๆอยู่ แต่ใช้งานได้ครับ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แสดงหน้าจอเป็นแบบดิจิตอล ฟังก์ชันการใช้งานจากซ้ายไปขวา เปิดปิดการทำงาน แรงลมปรับได้ 7 ระดับ สวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก โหมดการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ระบบแอร์อัตโนมัติ และระบบ Max Cool ครับ ช่องเสียบ Power Outlet มีมาให้ 1 ช่อง USB 2 ช่อง และเก๊ะใส่ของสามารถวางโทรศัพท์ได้ครับ ตัววัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกทำลายกันลื่นไว้ ด้านล่างมีที่วางปากกาครับ ตัวพื้นด้านล่างเป็นพลาสติกกันลื่นเช่นเดียวกัน และมีที่วางแก้วให้ด้วย 2 ช่อง ใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้ทั้ง 2 ช่องครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 Speed การใช้งานโดยทั่วไปลุงถือว่าโอเคครับสำหรับหลายคนที่ชอบเอารถ Honda ไปแต่ง โดยส่วนตัวลุงไม่มั่นใจว่าเกียร์ตัวนี้มันรับได้มากน้อยแค่ไหนครับ สามารถจอดแปะได้โดยใช้กุญแจมาเสียบตรงนี้ครับ และดึงลง ปุ่ม Engine Auto Start Stop อยู่ตรงนี้ครับ และปุ่ม Econ Mode อยู่ตรงนี้สำหรับระบบ Auto Start Stop โดยส่วนตัวลุงไม่ค่อยชอบครับ มักจะปิดการทำงานอยู่เสมอ เพราะบางทีมันไปดับในตอนที่ไม่ควรจะดับครับ เช่น เราจะเลี้ยวกลับรถ เบรกมือเป็นแบบปกติทั่วไปของรถยนต์ครับ ตัววัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน ไม่ได้มีเบรกไฟฟ้ามาให้ มีช่องใส่ของมาให้ 2 ช่องทางด้านข้าง โดยส่วนตัวลุงเอาไว้เสียบโทรศัพท์ครับ ที่พักแขน ใหญ่กว้าง ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ตัววัสดุเป็นหนังด้านในรองด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าถือว่าโอเคครับ ข้างใต้จะเป็นเก๊ะใส่ของมีความลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ ตัววัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกธรรมดา ตำแหน่งการใช้งานระหว่างเกียร์ D กับเกียร์ S ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่ลุงมีความรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึง มันแปะอยู่แค่ตรงนี้เองครับ ถ้าได้ลึกไปกว่านี้สักหน่อยจะดีกว่านี้ ที่พักแขนทางด้านขวามือตัววัสดุหุ้มด้วยหนังครับ ความรู้สึกในการเท้าโอเค ระยะกับพวงมาลัยถือว่าใช้ได้ครับ ถุงลมนิรภัยในรุ่น SV จะมีมาให้ 4 จุดครับ คู่หน้า 2 และที่เบาะคู่หน้าอีก 2 เก๊ะใส่ของขนาดถือว่าใหญ่เพียงพอต่อการใช้งานครับ เก็บ book service คู่มือเกี่ยวกับตัวรถได้ครบ เอกสารคู่มือครบครับ ค่าภาษีรายปีอยู่ที่ประมาณ 880 บาท กระจกมองหลังของเดิมเป็นแบบโยกตัดแสงครับ อันนี้เอาไปเปลี่ยนมาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทครับ ไฟส่องแผนที่กับไฟส่องห้องโดยสาร ใช้งานแบบนี้ครับ ม่านบังแดดตัววัสดุถือว่าดีงามมากครับ เปิดมาด้านในจะมีกระจกสองหน้ามาให้เฉพาะทางด้านขวาเท่านั้น ทางด้านซ้ายมือไม่มีครับ ขนาดถือว่าเหมาะสมกับตัวรถดีครับ มือจับหลังคามีมาให้ 3 อันครับ แต่ตั้งแต่รุ่น RS ขึ้นไปมีมาให้ 4 อัน เบาะคู่หน้าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่โดยส่วนตัวลุงมีความรู้สึกว่าวัสดุไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างตัวขวาที่ลองนั่งกับสลับไปนั่งตัวด้านข้างคนขับเนี่ย ด้านข้างคนขับนั่ง firm กว่าเยอะครับ แสดงว่าเบาะด้านขวาเริ่มทรุดแล้ว ตัววัสดุจะเป็นหนัง 2 ชนิดครับ หนังทึบกับหนังรูเพื่อการระบายอากาศ ปีกเบาะใหญ่หนาพอสมควร คนตัวใหญ่นั่งอาจจะอึดอัดนิดนึงครับ แต่ที่ลุงชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านบนครับ ช่วงนี้เวลานั่งมันกระชับหัวไหล่อยู่พอสมควรทำให้ความเร็วสูงมั่นใจได้ครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับ ตัวทรงของหัวหมอนมันจะเป็นลักษณะเอนมาด้านหน้า ทดแทนกับการที่มันไม่สามารถ ปรับเอนมาด้านหน้าได้ ตำแหน่งถือว่าโอเคครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังพนักพิง ความสูงตัวเบาะถือว่าโอเคครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดมีประมาณ 1 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าทางด้านขวาถือว่าโอเคครับ เหยียดได้สุด ด้านซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึง ขยับประมาณ 4 นิ้ว เหยียดได้สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดไม่ติดคอนโซลครับ มีระยะอยู่ประมาณ 2 นิ้ว Headroom มีขนาด 2 กำปั้นครับ ตรงนี้ลุงรู้สึกว้าวครับ เพราะว่าความสูงของตัวรถแค่ 147 เซน แต่ Headroom ทำได้ดีครับ กระจกด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ 90%ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังครับ ด้านหลังติดที่เสาซีนิดนึงครับ ประตูแถว 2 เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นหนังครับ ลำโพงจุดนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ด้านล่างเป็นที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซี และใส่ของกระจุกกระจิกได้ครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้แค่ 1 ช่อง ตรงนี้ใจร้ายไปนิดนึงครับ ด้านหลังคอนโซลกลาง จะมีที่ใส่แก้วมาให้ 1 ที่ครับ ใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์มาได้สบาย ด้านล่างจะเป็นที่ใส่ของครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสูงกว่านี้จะเป็นช่องเสียบ power outlet มาให้ 2 ช่อง ไฟ 2 ห้องโดยสารที่แถว 2 อยู่ระหว่างเบาะคู่หน้าครับ ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อน เบาะแถว 2 ลุงนั่งแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ โดยส่วนตัวลุงชอบโฉมก่อนหน้านั้นมากกว่า ตัวเบาะมันแข็ง firm ครับ เลยทำให้รู้สึกนั่งไม่สบายเท่าที่ควร ส่วนของพนักพิง องศาดี แต่ว่ามันนั่งค่อนข้างแข็งครับ หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งครับ ใช้งานพอได้ Headroom มีขนาด 1 กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าถือว่าดีมากครับรางเบาะสูงสอดเท้าได้สุด เวลาที่เราสอดเท้าเข้าไปสุด ลักษณะพื้นมันจะเป็นทางชันขึ้นครับ แต่ไม่รู้สึกอึดอัด เดินทางไกลเหยียดเท้าได้สบายครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งครับ พนักพิง นั่งนุ่มสบายอะตัวเบาะก็นั่งนุ่ม กลายเป็นว่าตำแหน่งเบาะคนที่ 5สำหรับลุงลุงชอบกว่าตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 ครับ พื้นที่วางเท้ามีเป็นของตัวเองครับ เท้าเบอร์ 8 อย่างลุงวางได้พอดีเลย แต่ถ้าจะให้สบายแชร์พื้นที่วางเท้าครับ โดยส่วนตัวลุงค่อนข้างขัดใจกับที่วางแก้วตรงนี้ คิดว่าไม่น่าจะมีครับ เพราะว่ามันดูยื่นออกมาและเกะกะ คือทำเป็นแบบซ่อนเข้าไปข้างในและดึงเปิดออกมาน่าจะดีกว่าครับ ตำแหน่งนี้ลุงชอบครับ แต่คิดว่าควรจะเหมาะกับเด็กมากกว่า เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด ตำแหน่งการนั่งทิ่มดักแน่นอนครับ เจ็บด้วย ISOFIX ก็มีมาให้ครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 3 วิธีครับ 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. สวิตช์ที่ฝาท้าย และ 3 ที่รีโมทครับ กดค้างประมาณ 3 วินาที เปิดอย่างเดียวครับ แต่ไม่ได้กางออกแบบไฟฟ้า พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระทาง Honda ไม่ได้แจ้งสเปคมาครับ แต่ไปดูจากในเว็บนอก เขาบอกกันว่ามันมีพื้นที่อยู่ประมาณ 365 ลิตร ลุงก็มาดูเปรียบเทียบเอง ก็ถือว่าใกล้เคียงครับ สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ ลักษณะของพื้นที่จะกว้างและลึกเข้าไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เป็นที่น่าเสียใจสำหรับใครหลายคนที่อยากดูลุงมุดฝากระโปรงท้ายครับ เนื่องจากแผ่นรองด้านล่าง เป็นไม้อัดบางๆ แค่นิดเดียวเองครับ ถ้าลุงเข้าไปนั่งพรุบลงไปแล้วแย่เลย ยางอะไหล่เป็นแบบยางอะไหล่โดยเฉพาะครับ ล้อเป็นล้อกระทะ ชุดเครื่องมือจะอยู่ในยางอะไหล่และแม่แรงอยู่ตรงนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะให้รถเงียบขึ้นโดยส่วนตัวลุงว่าบริเวณนี้ควรไปแดมครับ จะช่วยเก็บเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไฟส่องสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ และรุ่นนี้เป็นที่น่าเสียใจไม่สามารถพับเบาะได้ครับ ถ้าอยากได้พับเบาะก็ต้องใช้แบบแฮชแบ็กเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของรถกันครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอก
สวัสดีครับ
ทำไมถึงเลือก Honda เพราะว่ารถในกลุ่ม B segment บ้านเรา ณ ปัจจุบันต้องบอกว่าตัวเลือกมันเยอะเนาะ
ครับ
แต่ทำไมเลือก Honda ครับ
ก็คือเริ่มแรกคือมองเรื่องสมรรถนะก่อนแล้วเห็นตัวเลขเห็นอะไรแล้วก็ไว้ใจได้ว่าถ้าเราใช้งานแบบเผื่อเดินทางไกลอย่างเงี้ยเราอยากจะจ่ายณ budget เท่าเนี้ยก็เลยต้องหารถที่วิ่งทางไกลได้หน่อยประมาณนั้นนะครับตอนนั้นมองอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
และใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกับมันบ้าง
ก็โอเคครับในเรื่องของสมรรถนะมันก็เป็นไปตามคาดหวังครับแต่ว่าเรื่องของค่า maintenance เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองในเมืองเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันเกินคลาสมันอยู่ครับผม
มันยังดูกินเยอะไปใช่ไหม
มันยังดูกินเยอะไปครับ
และคุณหมอกรุ่นนี้เวลาเราอ่านกันในโซเชียลเนาะอาการประจำรุ่นถือว่าเยอะอยู่พอสมควรคุณหมอกเจออะไรบ้างไหมครับสำหรับรุ่นนี้
ครับ ครับ ของผม เจอเรื่องของอาการเบรกแต่มีอาการก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนที่นานุได้ลองเมื่อสักครู่นี้อะครับผมอันนี้ซึ่งจะต้องไปเคลมแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาไปเคลมครับแล้วก็
โอเค ครับ
เรื่องปัญหาสนิมเนี่ยเขาเป็นกันในล็อตแรกเยอะเหมือนกันของผมยังไม่เป็นแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผมตามเช็ดทุกครั้งที่ฝนตกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ของคุณเป็นรถ2ถูกใช่ไหม
ของผมรถใช่ครับล็อตสอง
ล็อต 2น่าจะประมาณล็อต2นะ
ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นเจอไหมครับอย่างเช่นสีบาง
อ๋อสีบางเจอประจำครับ
<laughs>
เจอหินดีดเจออะไรดีดแป๊บนึงสีก็กระเทาะหลุดแล้วครับก็เอาแลกเกอร์ เช็ด พ่นตรงนั้นครับ
ครับ อีกคำถามหนึ่งหลายๆคนสงสัยและผมเองก็เห็นอยู่เหมือนกันก็คือในเรื่องของค่า maintenance
ครับ
คุณมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามันเครื่อง 1.0 ก็จริงอ่ะ
ครับ
หลายๆคนมองตรงเรื่องนี้
ผมว่ามันไม่สัมพันธ์กับราคาเท่าไหร่ครับก็
ไม่สัมพันธ์กับราคาตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงว่าอย่างคันนี้ถ้าเราไปดูตามเว็บไซต์ของ Honda นะครับ5ปีเนี่ย29,000 29,000 กว่าบาท
หมายถึงว่า 5 ปีรวมค่า service ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 29,000 บาท
29,000 กว่าบาทใช่ครับซึ่งราคา
โอเค
rate เนี้ยมันพอๆกับAccord Turbo แล้วก็ Civic Turbo เลยซึ่งผมมองว่าอันนั้นน่ะเขาลดแพงกว่าถ้า maintenance แพงกว่า
คลาสเขาใหญ่กว่า
ใช่มันก็คงไม่แปลกแต่นี่คือรถที่ราคาประหยัดกว่าแต่ทำไม maintenance คือมันดูสวนทางครับผม
เอาแล้วอันนี้ลุงไม่ได้พูดนะเอาแล้วเอานะครับอันนี้จากผู้ใช้จริงนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากครับที่เอารถมาให้รีวิวและถ้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจทักมานะ
<laughs> อ้าว ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ข้อดี 1 เครื่องยนต์ P10 อัตราเร่งดีแรงบิดดีใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ขนาด 1.8 แต่ส่วนตัวลุงมองว่ายังต้องดูกันยาวๆในเรื่องของความทนทานครับ 2. ระบบช่วงล่างปรับมาได้ดีกว่าเดิมเยอะ รอบนี้ลุงชอบครับ 3. พวงมาลัย Handling ดี ปรับมาลงตัวถ้าเปรียบเทียบกับโฉมก่อนหน้านั้นลุงชอบโฉมนี้มากกว่าครับ 4. อะไหล่บางส่วนใช้ร่วมกับ Accord ได้ครับ 5. ห้องโดยสารโดยรวมทั้งแถว 1 และแถว 2 ดีกว่าโฉมก่อนครับ ข้อเสีย 1. ออปชั่นเหมือนกับฝนตกไม่ทั่วฟ้าส่วนใหญ่จะไปกองอยู่ที่ตัวท็อปหมดเลยครับ 2. วัสดุดูดีขึ้นแต่ส่วนตัวอยากจะดูยาวอีกนิดนึงว่าทนทานแค่ไหน 3. ในรุ่น SV จะไม่มีเกียร์ L หรือเกียร์ Low มาให้โดยส่วนตัวลุงว่าใจร้ายไปนิดนึงครับเพราะเวลาถ้าเราเอาไปลงเขามันจะอันตราย 4. งานประกอบโดยรวมส่วนตัวลุงมองว่ามันด้อยกว่ารุ่นก่อนครับ 5. เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้ขาดความอเนกประสงค์ไปนิดนึงครับ 6. ระยะการเข้ารับบริการของน้ำมันเครื่องกับการเช็คระยะศูนย์ไม่ตรงกัน ตรงนี้เกิดจากระยะการรับบริการของน้ำมันเครื่อง เราจะต้องดูที่ตัวเครื่องยนต์ครับ โดยปกติ Oil Life ในกรณีที่รถติดมากๆ มันจะขึ้นโชว์ให้เข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 6,000 ถึง 8,000 กิโล แต่ระยะการเข้าเช็คบริการของศูนย์จะต้องเข้าทุก 10,000 โลครับ ฉะนั้นใครที่ใช้รถในพื้นที่ที่รถติดบ่อยๆ อาจจะต้องเข้าศูนย์บ่อยกว่าปกติครับ อาการประจำรุ่น 1. สนิมที่ตัวถังส่วนใหญ่มักจะเจอตามจุดซ่อนเร้น เช่น ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้าย ซอกประตู และที่เสาหลังทางด้านซ้ายครับ 2. ระบบความร้อนที่มีอุณหภูมิน้ำสูงกว่ารถญี่ปุ่นโดยทั่วไปสำหรับ Honda City รุ่นนี้อุณหภูมิน้ำจะอยู่ที่ 103 จนถึง 108 องศา โดยส่วนตัวลุงมองว่าต้องดูกันยาวๆครับ 3. เครื่องยนต์ P10 รอบเดินเบาสูง เดินเบาสั่น เป็นตามสไตล์รถเครื่องยนต์ 3 สูบครับ แต่ character จะไม่เหมือนกับรถ 3 สูบค่ายอื่นที่รอบเดินเบาจะสั่นในช่วงสั้น แต่ Honda City จะสั่นในช่วงยาวครับ 4. ไฟ Airbag โชว์แนะนำให้เข้าเคลมครับ 5. แบตเตอรี่รถยนต์อายุการใช้งานค่อนข้างต่ำแค่ปีกว่าๆพังแล้วครับ 6. เครื่องยนต์ P10 ดับกลางอากาศ ฝาสูบโก่งต้องเปลี่ยนท่อนบนครับ 7. สีบาง โดนสะเก็ดหินนิดเดียวก็กระเทาะเป็นรอยแล้ว อาการนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่โฉมก่อนหน้านั้นแล้วครับ อัตราสิ้นเปลืองของลุงไม่ได้หรูหราเหมือนอย่างในโบชัวนะครับ ในเมือง 9-10 กิโลลิตร นอกเมือง 17-18 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13-16 กิโลลิตรครับ ถ้าติดมากๆ บอกเลยว่ากินครับ คู่เปรียบ 1. Toyota Yaris Ativ 2. Mazda 2 3. Nissan Almera 4. Mitsubishi Attrage 5. Suzuki Ciaz และ 6. MG5 ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ 5.8 จนถึง 8.5 แสนครับสำหรับราคามือ 2 ณ ปัจจุบันเท่าที่ลุงเห็นมีขายออกมาบ้าง ราคามันจะหายจากราคาป้ายแดงไปอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาทครับ กับ Honda City 1.0 Turbo SV มันเล่นได้ไหม โดยส่วนตัวก็มองว่ามันเล่นได้ครับ เพราะอัตราเร่งการตอบสนองการใช้งานในเมืองถือว่าดีมาก แต่ลุงติดนิดเดียวเองก็คือมันไม่มีเกียร์โลมาให้ครับ เพราะว่าลุงมองว่ารถคันหนึ่งในบ้านเราเวลาคนใช้รถ คนมองถึงความอเนกประสงค์ครับ และมันต้องใช้ได้ครบทุกอย่างทุกภูมิประเทศ กลับกลายไปว่าเวลาที่คุณไปขึ้นเขาลงเขา มีลุ้นมีเสียวตลอดเวลา ตรงนี้ลุงว่าใจร้ายไปหน่อยครับ ถ้าลุงเลือกจะเล่นเอง คิดว่าจะใช้งานเป็นรถคันเดียวในบ้าน ลุงจะไม่เลือกรุ่นที่ต่ำลงมากว่า RS เลยครับ ขอเอารุ่นบนๆดีกว่า ยอมกัดฟันจ่ายเงินแพงหน่อย แต่ได้อะไรที่มันครบกว่าครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ Honda City 1.0 Turbo SV โดยรวมถือว่าโอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่เล่นโฉมก่อนหน้าที่เป็น GM ท้ายๆ และจะมาเล่นโฉมนี้ ลุงว่าซื้อได้ครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่ ช่วงล่าง handling ดีนะครับ เอาเป็นว่าชอบทำให้ลุงเปลี่ยนความคิดกับ Honda City เกี่ยวกับเรื่องพวงมาลัยไปเยอะเลย การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าดีครับ ที่ติอยู่อย่างเดียวและลุงไม่ชอบก็คือในเรื่องของ ไม่มีเกียร์ slow มาให้หรือเกียร์ L มาให้ เวลาขึ้นเขาลงเขาลงถือว่าลำบากครับ มันเลยกลายเป็นรถที่ไม่ครบเครื่อง ถ้าจะเลือกใช้งานเองจริงๆ ลุงคงจะเลือกตัว RS ขึ้นไปครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับรถในกลุ่ม B segment ป้ายแดงจนถึงมือ 2 เอาเป็นว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งละกัน